สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอีสานออดหลอด มื้อนี้พบกับเบาอีสานเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเอกครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้มีไผมานำครับผม
อันน้องไส้ครับผม
น้องชายนะ
น้องเอ็ดครับผม
น้องหยังครับผม
น้องเอสครับ
น้อง
จ่าเอ็ด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมเนี่ยเอ
สวัสดีครับ
เออ
อแล้วก็เฒ่าแก่เฮาเด้อ
ห่างหายไปโดนเลย
เฒ่าแก่เฮาครับพี่น้องครับเออ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไปไสมา
มาแต่กรุงเทพครับ
โอ้ ห่างหายไปโดนเนาะ
ตั้งแต่กรุงเทพหาไปโดนแห้ง
เออห่างหายไปโดนแฮงเออ
เออตั้งแต่ตั้งแต่นั้นพัดเพชรนกนกไก่หน้า
เออ
เออ
พอดีเลยมามื้อนี้ฟรี
สุดยอดแห้ง
ว่าวันนี้
มาวันนี้ได้ของอันกินอย่างดีเลย
เออ อืม มื้อนี้เฮามีหยังครับบ่เอก
วันนี้สีหนึ่งป้าครับ
ป้าเฮามาแต่ไส
ป้าใส่เบ็ดเมื่อคืนดี
คลิปที่แล้วเนาะ
ครับ แล้วก็ ผัดเผ็ดปลาไหลครับผมโอ้โห
แฮมแทมจัดไปครับผม
แต่ว่าผักเขาเยอะแยะแห้งเลย
อู้แต่ว่าผักหลายแฮงพี่น้องเอ้ย
ผักหลายแฮะ
มีหยังแหน่เนาะผักผัก
มีอย่างนี้ท่อหลายแห้งหลายผักนี่
เอาเอาเครื่องอันนี้ก่อนเนาะเอาเครื่องอัน
ตัวนี้ก็ เอา นี่ครับ
นี่นี่นี่ไหม
เม็ดเออครับเออเครื่องเทศ
นี่ เออ
ขาดว่าไรครับขาดว่าไร
อืมขาดอะไร
ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่
พริกแกงพริกแกง
เห็นบ่นี่ สูตรปักใต้เต็มรสเนี่ย
เอ
พริกแกงเผ็ดพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ
อสุดยอดครับ แม่น
นี่นี่สูตรปักใต้
ครับผม
มื้อนี้เฮาใส่เฮาซื้อมาห่อแบบหรูเลย
แบบรู้แห้ง
ในร้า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 นนี้เขาเจ้าขายพริกแกงนะ
ครับผม
อืม
จัดไปครับ เอาโอเค
แล้วก็มีหยังครับผม
ครับมีพวกนี้ครับ
ผัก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 หลายแห้ง
ผักนะครับตัวนี้เขาเอิ่นยังเนี่ย
อัน
มัน หาหน้าที่ครับ
หานาทีเนาะ
มันหาหน้าที่
ครับ
นี่
เดี๋ยวถ้าเขาใส่ร่วมกันนี่เอาจักสิบนาทีได้ป่ะครับถ้าเขาใส่
นี่บ่
เอาหาหน้าที่พ่อครับ
หานาทีป่ะ
ครับผม
โอ้ยเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
อ่า เจี๊ยบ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 
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
เลยครับ
นี่แหละครับ
เออ
ครับ
บักกระเจี๊ยบ
ดอกกระเจี๊ยบครับ
เออมากระเจี๊ยบ
<laughs> คุณแค่ไหม
แค่บ่ครับถ้าแค่
แค่บ่ครับ
แค่นี้ก็ดีกัน
เนี่ยเท่าแก่
ครับ
เท่าแก่ว่าฝ่าไม่ลิ้นบ่ครับ
ครับ มันต้องมีต้นกับมีลิ้นครับ
ครับ
นี่ครับ
ครับ
ลิ้นฟ้าครับเอ
ทำท
เอ
อ
ำฝ่าไม่ลิ้นครับผม
อ
แต่ว่า
ลิ้น
ฝ่าไม่ลิ้น
ลิ้นคือหน่อยแต่ครับมื้อนี้
ครับมื้อนี้ลิ้นมื้อนี้บ่ใหญ่ปานใด
ลิ้นหน่อย
ลิ้นบ่ใหญ่
ตัวนี้
บุ้ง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 
ตัวนี้บำรุงสายตาเลยครับ ตัวนี้บำรุงสายตาเนี่ยไหน
นี่บ่
ผักบุ้งครับ
ครับต้องบำรุงสายตาเนี่ยจังหน่อย
เออ
แม่นครับ
เพราะว่า อายุกำลังสิเป็นบ่าวมันต้องบำรุงสายตาเนี่ยจังหน่อยนะ
อ่า
ตัวนี้ก็คุณแค่เท่านี้
โอเคครับ
คุณแค่คุณแค่
ครับ
อืม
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 นี่ละ
เนี่ยมาเท่านี้
อ่า
อุ้ยตัวนี้
ยังครับ
ครับ อุ้ย
ยังมาคืออันคืออันอันนั้นแต่
ตัวนี้มันเป็นเห็ดเฟืองครับเห็ดเฟือง
เห็ดเฟืองเห็ดเฟือง
เห็ดฟางเนาะ
เห็ดเฟือง เห็ดเฟืองเห็ดฟางมาเท่านะ
อ่า
ครับ
มีอันเดียวป่ะครับ
ครับผม
ครับมันมีหลายอยู่ครับบ่เอามาครับ
โอ้ยบริการ
ถ้าเอามาหลายเดี๋ยวเพิ่นสิสร้างจ่อย
<laughs>
เพราะว่าเห็ดพูดครับเต็มเลยครับ
เนี่ย
หุ่นเราเราเพาะไว้อยู่หุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับบ่เอามาหลายครับ เพราะว่าเห็ดเฟืองนะ
เนี่ย
อืม
ไม่ได้ครับ
มีหยังอีกครับมีหยังอีกนี่ส้ม
เนี่
อุ้ย
ส้มส้มนี่ส้มส้ม
ยเขาก็เขาก็ลงมือ
ผ้าเทศผ้าเทศครับ
ฮะอันไหน
พระเทศ
ผ้าเทศผ้าเทศครับ
พาเทศ
แต่ว่าตัวนี้บักเขือเทศ
ผ้าเทศครับ
พระเทศ
เออ
เอาคือนบตีแล้ววะ
นบนบนบมือเนี่ยบ่เอ็ดบ่เอ็ดนบมือนบมือพาเทศเหรอ
นกที่ลา
อุ้ยผ้าเทศ
พาเทศ เออ
แต่ว่าแต่ว่าขาดบ่ได้คือ
อ่ะ
ปีหกหนึ่งครับ
ปีหกหนึ่งครับ
โอ้นี่
ปีหกหนึ่งปีหกหนึ่ง
เอ้ยนี่ปีหกปีใหญ่ครับปีหกหนึ่ง
มื้อมื้อนี้มื้อนี้ปีเดียวเนาะ
ปีเดียวมันปีเดียว
ปีเดียวครับปีหกหนึ่งครับ
ปีเดียว เอ
ปีหกหนึ่ง
เออพี่น้องเอ้ย
อนี่แหละครับ
ไม่ไม่ได้สวนไปครับ
มาสิสวนเฒ่าแก่เอกเพิ่นครับ
ฮ่า
อุ้ยเบิ่งดิ
ปีใหญ่ปีใหญ่
ปีใหญ่
เอาละครับพี่น้องครับหลังจากนี้เดี๋ยวเขาเฮาสุกกันเนาะทักแกเดี๋ยวไปพา
ครับ
สู้แล้วครับสู้แล้วครับ
พาพี่น้องเมืองเขาก่อน
สู้แล้วสู้แล้ว
นี่
เขาเขา
สู้แล้วครับ
ลงแล้ว
สู้แล้ว
เชิบ
อื
เอาละครับ
เอาสิเอาใส่กล่องคือเอาสิเอาใส่กระติบครับ
มมาละเขาละ
เอาใส่กระติบดีกว่าครับ
ใส่กระติบหรอ
ครับไม่ต้องใส่กล้องดอก
พี่น้องครับเดี๋ยวเขาเฮาสุกแล้วเดี๋ยวสิเอาปลาเดี๋ยวสิขัวบักพริกก่อนอันดับแรกขัวพริกหอมๆตำไปทั้งขวนเลยรับรองว่าสูตรบ่าวอีสานนี่เด็ดแล้วก็พอขัวพริกเสร็จแล้วเราจะค่อยนึ่งปลานึ่งปลาเสร็จแล้วผัดเผ็ดปลาไหลใส่เอียนครับพี่น้องโอเคเลยแซ่บ
ตามมาเลย อ่า ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้คือจังบ่บ่ผันด้วยกันครับ
บ่ครับมันมันได้มักไปแล้วก็นึ่งไปซะ
โอ้มันได้มาไปเลย หนึ่งภาษาอ่ะโอเค
เอาละพี่น้องติดตามมึงครับผมพี่น้องเด้อ
โอ้ หนึ่งเรียนเนาะ
แซ่บๆมื้อนี้กินข้าวนำกันครับผมพี่น้องครับ
หนึ่งเรียนเนาะต้องเลี้ยงผักครับ
กำลังเลี้ยงผัก
ครับผักหลายชนิดเลยใส่
โอ้ยผักบักหลายหนึ่งเต็มหัวเลยครับพี่น้อง
เต็มเลยพี่น้องเลยเพราะนั้นว่าถ้าได้ใส่ปุ๋ยตัวนี้ครับ
โอ้ย
เขาเอิ่นดอกคิกดอกคิกพี่น้องเลย
ดอกบักคิก
ดอกคิกเขาเอิ่น
ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังหนอ
ครับผมคงกันครับแต่ว่าภาษาลาวเขาเอิ่นดอกคิกครับ
ดอกคิก
ครับ
ครับผมอู้ตายผักเต็มหม้อเลยครับพี่น้องเลย
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เจี๊ยบเจี๊ยบเอาละครับพี่น้องติดตามมาด้วยครับเด้อบอยไทยยังครับผม
ขัวพริกครับ
ฮะ
ขัวขัวพริก
เอาโควิดก็มีน้ำครับอาจารย์
อ่านี่นี่
เฮ้อเฮ้อ
นี่ นี่นี่เป็นสูตรครับพี่น้อง
สู้ได้ครับ
แต่ถ้าใส่น้ำมันมันเดือดบักพริกสุก
ทุก
หอมสุกขัวให้มันติดกระทะใหม่ๆกับหอม
เออมันหมายสิกินได้บ่ครับ
อ่า
มันสิบ่ขมบ่
คั่วแบบไม่ไหม้
โคแบบไม่ไม่
ครับ
ไม่ไม่
ไม่ไหม้
แถมแถมเออ
<laughs>
โอ้ย
ผมมีคาใส่น้ำเลยพี่น้องเด้อนี่บักพริกผมเนี่ย
เออ คนมีค่าเนาะ
สุดยอดแล้วครับ
เอาแล้วครับบัตรเขาห้องกับโซ่อะไรมันนี่
ไอ้มันเนี่ย
เออไอ้วันเลยครับ
เอาครับอุ้
เชิบโอ
ยพี่น้องเอ้ย
สุดยอด้แล้วครับพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าพักที่มาหยาเนาะ
พี่น้องเนี่ยครับ
เน้นพักเน้นพักอัน
เห็นผัก ตัวนี้ก็คือป้าหมอนะครับ
ครับผม
ผู้ได้ปวดแขวปวดฟันก็ไปหาหมอครับ
เออ ยาหมอเนาะ
ครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าแม่นผู้ทำบ่ท่านเคยมีผัวก็ย่านหมอฟันนะ
บ่เยอะ แถมแถม
เพราะว่าไม่ได้เลยพอเพิ่นบ่ท่านมีผัวเพิ่นบ่หาไปหาหมอฟันเพิ่นปวดแขวอยู่เพิ่นบ่หาหมอฟัน
เออ เออ เออ
เพิ่นย่านหมอฟัน
พยานมาฟัน
เอาปิดแล้วครับเอาปิดเหรอ
ปิดแล้วครับปิดสารครับ
เอาตัวนี้ปิดเหรอครับปิดเหรอ
ได้ครับได้หมดเลย
เนาะ
เชิบ
เฮ้ยเออ
โอเค เขาง่ายด้วยครับพี่น้องนี่เขาง่าย เอาละครับกำลังได้ที่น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 ้ำบอทันโบกเลยครับ
อ่าเทเท
เทเลยบ่ครับ
เพราะว่ามันสุกแล้ว
โอ้สุกแล้ว
ครับ
โอ้นี่มื้อนี้วันเสาร์เลยครับวันศุกร์
แทม
น้ำเดือดเลยครับ
น้ำเดือดครับ
น้ำเดือดเลยครับ
เอาหัวไปใส่นะครับ
เอาหัวไปใส่เนาะเดี๋ยวเอาหัวไปใส่ครับ
เอาหัวไปใส่ครับ
ใส่หม้อหลอกครับโอ้
โอ้ย
หม้อแม่นาคเออหม้อแม่นาคหม้อแม่นาคเอาละครับหนึ่งปลาก่อนนะเออ
ปลาคอปลาช็อตเท่าไหร่
ครับ
เห็นบ่
มีหอดปลาไหลอีก
นี่ครับปลาไหล
เอาละครับเอาตัวนี้ เตรียมหม้ออาญาเลย
หนึ่งนะครับนี่
หนึ่ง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 รออีกนาทีครับโอเครออีกนาทีครับ
ชั่วโมงนึงหกสิบนาทีครับ
หกสิบนาที
ครับครับ
โอ้ยเอาเอาชั่วโมงหนึ่งดีกว่า
เออชั่วโมงนึงครับชั่วโมงนึงครับ
ครับ บ่ต้องหกสิบนาทีหรอกเอาเอาชั่วโมงหนึ่งพอ
เนาะ
ครับผม
ชั่วโมงนึงเพื่อให้มันสุกๆดีๆครับ
สุกๆครับผม
สุกๆดิบๆมันบ่ค่อยปานใดนะครับ
ต้องสุกดีๆแทมแทม
ต้องสุกดีๆครับ
นี่นะครับพี่น้องโอ้ย
แต่ว่า
เลยพี่น้อง
ตั้มแห้งๆมาเลยครับ
เป็นยังไงครับ
มันสิผงเสียตา
เอาปี้ใส่น้ำบ่ครับ
ได้ครับ
ปี้ใส่น้ำครับ
โอ้ยพี่พี่ผมเลี้ยงมันใหญ่ครับ
นี่เฮากับเครื่องแกงตำแล้วเรียบร้อย
แต่ว่าครับซ้ำนี่นี่ครับเพชรหอดเพชรหอดตีสองหมดเลยครับ
โอ้ยพอที่สามครับ
เอาเอาเอาตีสี่ไป
เป็นเป็นยังไงก่อนเสียงเสียงเพชร เอาละครับพี่น้องเฮาตอนนี้หนึ่งหนึ่งป้าเฮากะอันนี้แล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่สุกแล้วพร้อมพร้อมดื่มแล้วครับพี่น้อง
ฮะพร้อมดื่ม
สุกแล้วพร้อมกินเหลือแต่เฮาปรุงแจ่วแล้วก็ผัดเผ็ดปลาไหลเฮาพี่น้องติดตามมันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
แซ่บๆครับกินข้าวนำกันครับผมใส่ใส่สมอยู่บ่จังหน่อย
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ใส่ครับ
ฮะ
บ่ใส่มันก็หอมมันหอมเลยครับ
มา
ครับ
ผมว่าใส่สมได้จังหน่อยดีผมว่า
หอมบ่ยังหอมบ่ครับ
หอมอยู่
ทางซ้ายก็ได้ครับขวาก็ได้ครับ
ฮะ
เอาใส่ใส่จังหน่อยก็ได้ครับ
ใส่สมหน่อยจังหน่อยเป็นหยัง
เออครับใส่ก็ดีครับ
ใส่ก็ดีเนาะจังหน่อยครับ
เฮ้ย
บ่แม่นบ่แม่น
บ่ต้องไปปาดเขาด้วย
จักหน่อยกับอันนี้ปาดนี่โอ้ยบ่เอกเนาะบ่เอกพี่น้องเอ้ย
เออเดี๋ยวไปปาดกันเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ปาดปาด
โอ้ใส่จังหน่อยเนาะคุณว่าเนาะ
ใส่จักหน่อยให้ใส่หน่อยหนึ่งครับ
ใส่จังหน่อย
ใส่จักหน่อย
ใส่จังหน่อยแกไก่แห้งพอแกนเนาะครับเนาะ
นี่แหละ
เออบริษัทเฮ็ดยังครับผม
ผัดผัดปลาไหลกับไอ้ผัดปลาไหลใส่เอียนครับพี่น้อง
เนี่ยโมเมนต์ผัดเครื่องแกงบ่ครับ
โอ้
เฮ้ย
กำลังผัดพริกกำลังผัด
กำลังผัดพริกเครื่องแกงเครื่องแกงไก่นี่นี่
เครื่องแกงใต้
ร้าวร้อนจริง
เราบวกสิ่งที่เราชอบเข้าไปอีก
ๆครับผม
เฮามักหยังเขาใส่เข้าไปเพิ่มไปอีก
ร้อนแรงร้อนแรงร้อนแรง
แต่ว่าพริกแกงเขามาทานอยู่แล้วนะ
มาทานแห้งเออเชื่อครับ
เอาละออกกลิ่นหอมแล้วพี่น้องครับ
กินฮ้อนแล้ว
ใส่เลยนะครับ
สามสองหนึ่งจังหวะนี้ต้องมาเบ๊บใส่ทั้งถ้วยเลยครับเออ เอาละครับพี่น้องเอ้ยปลาไหลกำลังสุกแล้ว จะน้อยครับจะน้อย จะน้อยบ่าวอีสานพี่จอกระทะเด้อพี่น้องเด้อ
นี่แหละ
จอแล้วครับจอแล้วครับ
จอแล้วครับจอแล้วครับ
เถ้าแก่สวัสดิ์มาเนี่ยสิจอกระทะ <laughs> เอาละครับ หอมห่วยๆแล้วครับพี่น้องเอ้ย อ่า เอาเถ้าแก่ยังครับ
ครับ
ล้างครก
ล้างโคกครับ
ล้างครกโอ
ย่านมัน้แสบ
อย่ามันแสบ
ครับ
เชิบ มือใส่ยังครับนี่
ตัวนี้น้ำผึ้งเดือนสิบสองครับ
โอ้
<laughs>
เดือนสอง
เออโบแมนเด้อครับพี่น้องเด้อไอซอสหอยตัวนี้ซอสหอยเบาเด่นเบาเด่นเบาหัว
ต้นหอย อ่า เออมันก็ขึ้นน้ำผึ้งอีหลีตัว มามามา เชิบเชิบเชิบ
ซอสฝาเขียวครับ
ครับอย่ารุนมือเด้อ อย่ารุนมือดิ
อ่า
เออ
ธรรมดาตัวนี้บ่ใส่หลายครับผม ใส่นิดนึง
ใส่นิดนึง เอาแล้วครับ
น้ำตาลาน
น้ำตาลอยู่เฮือนคือเบิดมาเล่นน้ำแหน่
โอ้มือนั้น
เอฟซีมันก็หลายเด้น้ำตาล
มือนั้นพาเพิ่นไปใส่เบ็ดเหมือนเพิ่นดีใจว่าซั่น
ดีใจแห้ง
น้องน้ำตาล
เออ โอ้ ฮึบพอเออ ใส่ใบมะกรูดบ่ครับ
ใช่ครับผม
เอาใบเอาใบเอาใบดอกคูดบ่ได้บ่ครับนี่ครับ
ว้า
ว้า
ยตัวนี้เอาไว้ไปวัดซะครับ
ยี่ ยี่ เออ ฮึบ เออ เสียบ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 กระทะดำครับ เออ เอาแล้วครับ
โอเคครับผม
เอาเอาน้ำใส่อีกนี่เป็นยังเป็นยังครับส่วนน้ำได้จังหน่อย
ได้อยู่ครับเดี๋ยวจังหน่อยเด้อ
เออ จังหน่อยจังหน่อย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เออ ครับ
มันไงแล้วก็เกี่ยวมา
ครับ
อันนี้ อันนี้เขาเอิ้นนี่ยังอ่ะหญ้าเรามันหลุดออกจากปากเลยครับ
ยาสีเขียว
ครับเพราะกระทะด่างปวดเราเราตกใจ
โอ้เราตกใจเออ
เราตกใจนะ
แถมแถม เอ้ยให้ย้อนตัว อันนั้นหญ้าออกจากปากนี่ตัวข้าหมาบ่ออกจากปาก <laughs> ยี่ มามากันเด้อพี่น้องเด้อ
เออผมหลงผมไม่ได้ใส่เกลือให้ลุง
เนี่ยนะครับนี่
ป้าป้า
ปลาบื้นปลาบื้น
ป้าเครื่องเดือดครับ
ปลาเครื่องเรียน
กำลังหอเทียงนะว่าท่าน
ปลาบื้นเมื่อคืนโอ่งเลยครับ
ว่าท่าน ครับว่าท่านเบิร์ดแดด
โอ้
ว่าท่านแดดเดียวนะ
ปลาบื้นปลาบื้น
บกม่วงครับพี่ครับ
มะม่วงอีกโอ
เห็นบ่พี่พูด
้
เห็นบ่พี่ครับ
ครับผม
บกม่วงสามฤดูครับ
มะม่วงสารฤดู ฤดูยังนะครับ
ฤดูหนาวฤดูแล้งเท่านี้นะครับ
ฤดูหนาวฤดูแล้ง
ครับ
ฤดูฝน
ฤดูฝน
ครับผม
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ งาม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 หอมบ่ครับ
หอมครับหอม
นี่ใบกะเพราคือว่าหอม ไม่ต้องไปกับพ่อตัว
ดมมันก็หอมครับ
ครับมาเอาแล้วครับ เก็บสดๆเลยครับเก็บสดๆเลยครับ มาใส่เมนูนี้โดยเฉพาะ
จากสวนครับ
ครับผม
เอาอยู่ครับ
บ่ทันได้ใส่ส้ม
ฮะ
ใบมะขาม
น้ำอะไรมาเลยบ่ครับ
ฮะ
น้ำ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 
น้ำขามเปียก
น้ำมะขามเปียก
เบิด
เหมือนเอาใบมะขามดีกว่าครับ
เดี๋ยวไปเอาใบมะขามก่อน
ครับครับผมเอาติดตามมาครับ
เอ้ยเอาละครับพี่น้องครับมาเด้อกินข้าวด้วยกันพี่น้องผัดเผ็ดเอียนครับผมตำแจ่วหนึ่งป้าหนึ่งป้าเบ็ดครับพี่น้องครับ นี่ผักหลายๆเฮามากินข้าวด้วยกันครับผมข้าวเหนียวฮ้อนๆเออนี่โอ้อดใจบ่ไหวซิมมันก่อนนะ
มาพี่น้องมาเด้อมาเด้อโอ้ยเฮ้ยแต่เสียบแฮง
แจ่วสุดยอดเลยว่ะ
ไปต่ำครับ
อืม เถ้าแก่ตั้ม
โอ้
สุดยอดเลยพี่น้องเด้อ
สุดยอดแฮง
มาเด้อกินข้าวด้วยกันครับพี่น้องครับ
โอ้ปลายังครับนี่ครับ
ปลาไข่
คือไข่ครับ
ปลาไข่ครับ
โอ้
ดุกดุกไข่ดุกไข่
ดูไข่
ไข่เนาะ
ข้าวเหนียวห่อนๆเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้แซ่บมากพี่น้อง
โทษครับปลาแดงครับ
โทษครับบ่ออกครับ
โอ้
เอาเรียบร้อย
มาตุยเลย
เอามาเป็นมา
ตุยเลยพี่น้อง
ถุยเลยครับโอ้
แจ่วคำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
สุดยอดสุดยอด
อาหารอีสานมาเฮาเนี่ยขาดไม่ได้ครับ
ครับแม่นแก้ว
คือว่าตำแจ่วครับ
อืม
ลวกผัก
ตุยเลยเออ
แซ่บแซ่บ
แซ่บมั้ย
ครับครับ
ผักหลายแห่ง
อ่ะประวัติมา
อ่ะมา
ผักดินฟ้าครับ
กินเลยหวานดิ
นี่นี่เจี๊ยบเจี๊ยบ
โอ้ผัก
มาเรียกคำใหญ่ๆมึงผัก
เอ้ย
กินผักมันจะได้ไม่อ้วนกินผักจะได้ไม่อ้วน
ไม่อ้วนใช่ไหมปาบเข้าไปครับ
อื้อหือ
ถ้าอ้วนสิแปะ
หวาน
ผมด้วยงานตายที่นอน
เด้อครับพี่น้องเอ้ยแซ่บอีหลีปลาสดๆแซ่บตัวนี้
นะครับ แล้วจำแห้งเลย
ครับผม
ทหารสิเต้นออก
เฮ้ย
ทหารผมก็สิเต้นออกครับ
มึงเด้อพี่น้องเด้อข้าวเหนียวกับกับผัดเอียนมันสิเข้ากันบ่นี่
เอาครับเอาอยู่แจ่วสูตรแจ่วบ่ได้เพราะว่ามักแจ่วเลย
อุ้ยเข้ากันอยู่แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บครับ
มึงลองมึงลองนี่
เอ้ย
อืมอืมนั่น
เอาจานเลยครับ
พี่น้องเอง
อืม
แซ่บแซ่บเพราะตัวอย่างเลย
อืมข้าวเหนียวห่อ
อืมแล้วมันน้ำกินเลยลูกกินเลยแซ่บแล้วเนาะ
อืม ทั้งปลาคอทั้ง
พี่หันมาต้องพี่
โอ้ ปลาหมอ
ปลาหลายอย่างเนาะ
ปลาดุก แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเลย
โอ้ยปลาไหลเนาะ ปลาไหลผอมได้พี่หน่อย
คืออยู่แห้ง
โอเค
เดี๋ยวพี่น้องเด้อข้าวเหนียวจ้ำเปอะเปอะไปเลยเนี่ย
ยังมันหันหัน จับเลยครับแซ่บปะครับเบาเอ็ด แซ่บครับ
แซ่บครับแซ่บครับ
นี่เบาเอ็ดนะนี่ปลาดุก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  นี่ปลาดุก เที่ยงพอดีตัวนี้กินของเที่ยงเลย อืมปล่อยเขามาเลยลูก
ตุยเลยพี่น้องเลยมา
ครับผม
น้องคำใหญ่เฮา
ครับไปเลยครับ
มากินด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อมา
นี่ เอาปลาช่อนเหรอ โอ้ยทั้งปลาช่อนปลาดุกมันทั้งปีเลยครับ เอาเลยครับ เดี๋ยวให้เดี๋ยว
ว่าไปพี่น้องเด้อ
มันนี่บ่ลุงสาย
ครับผม ครับแขกรับเชิญ
บ่ลุงสายตา
ได้ได้รับเชิญครับ
เพราะว่ามีทหาร
เอาพริกคุยเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
เออ
แซ่บแน่
บริษัทจะเป็นมาพีแห้งหรอก
โอ้
นี่เหรอครับบอย หืม สุดยอดสุดยอด อืม
ฮึม
อืม
นี่นี่บักสะตอ
แซ่บครับ
สะตอสะตอ
อืมก็ผมเรื่อง
เป็นหัวที่สองครับ
ที่สอง
แต่ว่าสุดยอดเสียเป็นอาหารเนาะ ทั้งเจียวทั้งหนึ่งปลา
แกงไก่มาสุดยอดแห้งนะแกงไก่ แกงไก่ อืม
แบบ
เป็นเป็นเอกลักษณ์ของเขาอีเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าวเหนียวยังเลย
เดี๋ยวแบ๊กสิเบิร์ด ลาพี่น้องแล้วเนาะ
ครับผม
อันดับพี่น้องครับ สำหรับเมนูนี่ ก็ขอฝากพี่น้อง แต่ผู้ได้มาก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้ด้วยพี่น้องเด้อ แบตสิเบิร์ดแล้วต้องขอลาพี่น้องไว้ทำนี้ก่อน
สำหรับ
สำหรับคลิปนี้ต้องขอฝากพี่น้องไว้ทำนี้นะครับผม
ครับ
ขอกล่าวเข้ามา
สวัสดีครับ
อีสานออดหลอด
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอียนเพื่อแห้งมือดี
นี่เจ็บเจ็บ
เจ็บ เฮ้ย เฮ้ยบ้าบอยยังล่ะ